ข่าวดีปตท.จับมือฮาน่าทุ่มหมื่นล้านตั้งโรงงานผลิตชิปต้นน้ำดันไทยสู่อุตสาหกรรมยุคใหม่ โอ้โหนับว่าเป็นข่าวดีข่าวใหญ่นะหลังจากที่เจอแต่ข่าวร้ายๆนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง สำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสเกี่ยวกับรถ อี วี ที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดมาแล้วคอร์สพื้นฐานรถยนต์ไฟฟ้าสี่ล้อสอนเริ่มต้นจากศูนย์เลยสนใจสแกน คิว อาร์ Code หรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย นับว่าเป็นข่าวดีข่าวใหญ่สะเทือนวงการอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์บ้านเราที่ซึมมาอย่างยาวนานนะฮะเป็นการยกระดับไปอีกขั้นในการผลิตชิปเซ็ตต้นน้ำนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะทาง บี โอ ไอ และคณะเนี่ยได้ลงพื้นที่จังหวัดลำพูนเพื่อติดตามความคืบหน้าของโครงการลงทุนผลิตชิปเซ็ตนะฮะตัว Wafer Fabrication นี่เองนะครับแห่งแรกของประเทศไทยนะภายใต้บริษัทชื่อว่า เอฟ ที วัน ซึ่งเป็นการร่วมมือนะของสองบริษัทยักษ์ใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นปตท.และ Hana Semiconductor นะครับซึ่งต้องบอกว่าทาง บี โอ ไอ มีการอนุมัติให้ลงทุนแล้วตอนนี้ลงทุนเฟสแรกไปมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะจะเริ่มสร้างโรงงานเนี่ยภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับและจะเสร็จภายในอีกสองปีข้างหน้านะครับโดยตัวชิปเซ็ตเนี่ยเขาบอกว่าเป็นชิปเซ็ตระดับต้นน้ำนะครับได้เทคโนโลยีมาจากทางเกาหลีใต้นะก็คือเอาตัวแผ่นเวเฟอร์เนี่ยมาผลิตนะครับโดยเวเฟอร์ตัวนี้เป็นประเภทซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับขนาด หก นิ้วและ แปด นิ้วนะครับบางคนอาจจะไม่เห็นภาพว่าไอ้ชิปเซ็ตเนี่ยมันมีบทบาทยังไงนะต้องบอกว่าชิปเซ็ตพวกนี้นะครับถูกไปใช้ในอุตสาหกรรมยุคใหม่หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์ในรถยนต์ไฟฟ้านะครับพวกนี้ต้องใช้กระแสไฟฟ้าสูงนะครับมันต้องทนความร้อนนะครับแล้วก็มันจะต้องจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการชาร์จนี่เองนะครับหรือการเก็บกักพลังงานอย่างเจ้าตัว Energy Storage System นะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยมันกำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดนะสู่อุตสาหกรรมยุคพลังงานใหม่นี่เอง เวลาเราพูดถึงอุตสาหกรรมใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับทุกอย่างมันจะมีความเป็น smart หมดนะฉะนั้นไอ้ตัวชิปเซ็ตเนี่ยมันจะถูกไปใช้งานนะหน้าตาของอุตสาหกรรมยุคใหม่มันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะผมขอยกตัวอย่างนะพวกชิปเซ็ตขั้นสูงในอุตสาหกรรมที่เอาไปใช้นะครับไม่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ไฟฟ้านะที่เป็นระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเพราะอย่าลืมว่าวันนี้นะรถยนต์ไฟฟ้าถ้าใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวมันก็ไม่พอนะครับมันมีความเป็น smart หรือ Autonomous Driving นะครับซึ่งพวกนี้ต้องใช้ชิปเซ็ตมหาศาลนะครับรถหนึ่งคันใช้ชิปเซ็ตประมวลผลไม่ต่ำกว่าสิบชิ้นนะครับซึ่งพวกนี้เอาไปใช้นะไม่ว่าจะเป็นระบบเคลื่อนที่ของรถยนต์ไฟฟ้า ระบบเซ็นเซอร์ประมวลผลนะครับพวก LiDAR นะครับเซ็นเซอร์ต่างๆ ระบบ เอ ไอ ในรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนอัตโนมัตินะซึ่งในอนาคตมันจะต่อยอดเข้าไปนะครับระบบเก็บกักพลังงานนะครับซึ่งพวกนี้จะถูกเอามาใช้เราจะเห็นว่าวันนี้นะเรื่องของพลังงานก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเรื่องของ renewable energy นะฮะ โดยเฉพาะการที่จะเอา renewable มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสิ่งที่มีบทบาทมากที่สุดก็คือตัวบริหารจัดการเรื่องของพลังงานเนาะก็คือเจ้าตัว energy storage system นะครับมันไม่ได้มีแค่แบตเตอรี่นะมันต้องมีระบบบริหารจัดการรู้ว่าจะต้องเก็บไฟตอนไหนจ่ายไฟตอนไหนนะครับพวกนี้ก็เอาถูกเอามาใช้นะระบบในการสื่อสารนะอุตสาหกรรมการสื่อสารเพราะในอนาคตเนี่ย ระบบการสื่อสารจะเป็นแบบ ห้าจี เพื่อรองรับรถขับเคลื่อนอัตโนมัตินะพวกนี้จะต้องใช้นะฮะความถี่ค่อนข้างสูงนะครับตัวชิปเซ็ตก็ต้องเป็นชิปเซ็ตที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วก็จ่ายไฟได้ดีนะครับพวก ไอ โอ ที ทั้งหลายนะครับระบบอุตสาหกรรมการบินและอวกาศนะระบบเซิร์ฟเวอร์และศูนย์ข้อมูลนะครับซึ่งในวันนี้เราจะเห็นว่าอุตสาหกรรมพวก Data Center ทั้งหลายอย่าง Google ล่าสุดก็มาลงทุนในบ้านเรานะครับซึ่งจะเห็นว่าพวกนี้เป็นหัวใจสำคัญนะฮะก็เป็น infra ของอุตสาหกรรมยุคใหม่อย่างพวกรถใช้ไฟฟ้ารถขับเคลื่อนอัตโนมัตินะแล้วก็สุดท้ายอุตสาหกรรมการแพทย์นะครับซึ่งพวกอุตสาหกรรมการแพทย์ชั้นสูงนะไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที Scanner เนี่ยพวกนี้ต้องใช้ความแม่นยำค่อนข้างสูงดังนั้นชิปเซ็ตพวกนี้จึงนับว่าถูกเอาไปใช้ในหลายอุตสาหกรรมเป็นที่ต้องการของอุตสาหกรรมใหม่ในอนาคตข้างหน้าอย่างมากเลยก็ว่าได้ มาถึงตรงนี้นะหลายคนก็อยากรู้จักว่าบริษัท ฮาน่าคือใครนะครับปตท.ทำไมถึงเลือกจับมือด้วยนะฮะ ฮาน่า semiconductor นะครับอันนี้คือชื่อเต็มนะเริ่มมาดำเนินการกิจการในประเทศไทยครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด โอ้โหนี่ยังไม่เกิดเลยนะต้องมีอย่างน้อย ห้าหกสิบ ปีนะครับซึ่งเริ่มจากการตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กนะและต่อมาในช่วงปีช่วงต้นปี สองพัน เนี่ยก็คือได้ขยายธุรกิจครอบคลุมเรื่องการผลิตและประกอบ semiconductor นะครับแต่ยังไม่ได้ผลิตถึงระดับตัวเวเฟอร์นะฮะก็คือประกอบแค่ชุด semiconductor นะฮะโดยที่ตัวฮาน่าเองเนี่ยเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำในโซนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งเขาก็ตั้งเลือกที่ประเทศไทยเป็นที่แรกนะแล้วมีฐานการผลิตในหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคนะจังหวัดอยุธยาและก็จังหวัดลำพูนนะแล้วก็มีที่กรุงเทพนะอยู่แถวแยกหลักสี่นะฮะถ้าใครไปแถวถนนวิภานะผมมาเคยฝึกงานอยู่ที่ฮาน่าด้วยนะครับซึ่งโรงงานตรงหลักสี่เขาทำพวกซูเปอร์ แอล อี ดี หลอด แอล อี ดี นะก็ได้มีโอกาสไปฝึกงานนี่ต้องบอกว่าไฮเทคจริงๆเนาะไปเป็นหนุ่มโรงงานกับเขานะครับ ทีนี้นะฮะต้องบอกว่าฮาน่าเองเนี่ยก็เป็นบริษัทใหญ่ที่มีบทบาทในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นการผลิตเจ้าตัวชุดวงจรนะครับตัว ไอ ซี ทั้งหลายนะที่อยู่ในบอร์ดวงจรแผง พี ซี บี นะสีเขียวๆนะแล้วก็เป็นพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สำหรับรถยนต์ ระบบโทรคมนาคม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆนะครับ ซึ่งเขาก็มีความเชี่ยวชาญในการผลิตชิ้นส่วนที่มันซับซ้อนนะไม่ว่าจะเป็นพวก multi-die stack die clear molding นะครับที่รองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ตอบสนองความต้องการของตลาดนะฮะซึ่งต้องต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์กำลังกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งนะครับ แถมตอนนี้เรายังมีการส่งเสริมอุตสาหกรรมใหม่ที่มันต้องใช้พวกอิเล็กทรอนิกส์นะ เพราะอิเล็กทรอนิกส์นี่คือ main หัวใจของอุตสาหกรรมยุคใหม่เลยนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เรามีอุตสาหกรรมนะครับเขตเศรษฐกิจพิเศษในภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี นะที่ครอบคลุมทั้งชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งทางรัฐบาลก็พยายามพัฒนาให้โซนนี้เป็นอุตสาหกรรมใหม่ทั้งหมดเลย หากย้อนมองนะฮะอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในบ้านเรานะครับต้องบอกว่าเฟื่องฟูจริงก็คือประมาณช่วง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับจนมาถึงปี สองพัน โอ้โหต้องบอกว่าช่วงนั้นเฟื่องฟูมากๆนะครับตอนผมฝึกงานเนี่ยก็น่าจะฝึกงานอยู่ประมาณช่วงปี สองพัน นะ สองพัน นิดๆนะครับตอนนั้นก็คือฝึกงานที่โรงงานฮาน่าตรงหลักสี่นะครับทำหลอดซูเปอร์ แอล อี ดี นะครับแต่พอหลังจากปี สองพัน เป็นต้นมาเนี่ยต้องบอกว่าอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในบ้านเราก็เริ่ม down ลงนะเพราะว่าเรื่องการแข่งขันต้นทุนครับตอนนั้นเนี่ยเราผลิตพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันไม่ได้ซับซ้อนเยอะนะอย่างพวกในที่ใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเรายังผลิตได้แบบพวกแผ่นเวเฟอร์ยังผลิตไม่ได้นะครับเอามาแค่ประกอบนะผลิตได้แค่พวกวงจรชิปเซตอันเล็กๆนะครับที่มันไม่ได้ซับซ้อนเยอะนะทำให้เวียดนามเนี่ยที่ต้นทุนถูกกว่าเนี่ยบริษัททั้งหลายเขาก็เลยย้ายไปอย่างที่เราได้เห็นข่าวว่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดังๆค่ายญี่ปุ่นเขาก็ไปที่เวียดนามกันก็เยอะนะครับมากลับมาบูมอีกทีนะฮะก็คือช่วงปี สองพันสิบ ตอนนั้นเองเนี่ยต้องบอกว่า สองพันสิบ เนี่ยอุตสาหกรรม semiconductor ไทยเริ่มเติบโตมากขึ้นแต่ก็ยังเติบโตแบบช้าๆก็แต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับเติบโต สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีการส่งออกไปที่เพื่อนบ้านบ้างใช้ในประเทศบ้างนะครับจนมาถึงปี สองพันสิบห้า นะครับปี สองพันสิบห้า เริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับเป็น แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากการส่งเสริมเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่าง อี อี ซี นะครับมีเทคโนโลยีอย่างจีนไต้หวันและญี่ปุ่นเริ่มมองเห็นศักยภาพก็มาลงทุนนะครับเราก็เริ่มได้โน้ตฮาวนะครับเรื่องของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้นเทคโนโลยีขั้นสูงมากขึ้นนะครับก็เลยได้มาผลิตนะฮะมาซวยอีกทีก็คือตอนเจอโควิดนะปี สองพันสิบเก้า ช่วงนั้นก็ทำให้นะฮะโรคระบาดเนี่ยทำให้ทุกอย่างชะลอตัวลงหมดเลยนะครับจนมาถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะต้องบอกว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราจะเห็นว่าวันนี้อุตสาหกรรมใหม่เริ่มมีบทบาทมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นรถ อี วี นะจากประเทศจีนอุตสาหกรรมการสื่อสารอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง Data นะครับพวก Big Data Center ระบบการเก็บกักพลังงานหรือสถานีชาร์จซึ่งตอนนี้นะกลายเป็นว่าชิปเซ็ตต้นน้ำนะครับเป็นอุปกรณ์หรือเป็น key สำคัญของอุตสาหกรรมลุกยุคใหม่เลยก็ว่าได้เป็นหัวใจเลยนะซึ่งการที่ฮาน่านะฮะเริ่มมาลงทุนนะครับกับทางปตทผมมองว่ามาได้ถูกจังหวะมากๆไหนๆจะผลิตแล้วนะครับนะฮะไหนๆจะทำแล้วก็ทำให้มันครบวงจรเสียเลยนะอย่างชิปเซ็ตต้นน้ำที่เป็นหัวใจสำคัญทำแม่งตั้งแต่เวเฟอร์เนี่ยแหละ นับว่าการจับมือของสองยักษ์ใหญ่นะระหว่างปตท.กับบริษัท Hana Semiconductor ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะและแต่วันนี้จะยกระดับไปสู่อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ชั้นสูงนะครับในการผลิตชิปต้นน้ำเนี่ยถือว่าเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทยนะที่ซึมมาอย่างยาวนานและวันนี้เริ่มจะเติบโตมากขึ้นนะครับเป็นสัญญาณที่ดีทีนี้หลายคนก็คงอยากรู้ว่าเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงเลือกลงทุนประเทศไทยนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะถ้าเรามองนะการเมืองของโลกเนี่ยเราจะเห็นว่าสงครามสงครามการค้าเนี่ยเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับถูกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะฝั่งอเมริกากับจีนนะสองยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับซึ่งถ้ามองเนี่ยวันนี้เราจะเห็นว่าเวียดนามก็จะอยู่เอนไปทางอเมริกาแต่ไทยเนี่ยเป็นกลางนะครับก็เลยทำให้โชคดีนะครับอย่างที่ทางท็อปจิรายุสบอกนะว่าเฮ้ยไทยเนี่ยกำลังจะได้ส้มหล่นนะครับในการเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมยุคใหม่นะครับที่มันรองรับเพราะว่าเราเป็นกลางนะครับอ่ะเรามาดูเหตุผลกันผมสรุปมาเป็นข้อๆอันแรกเลยนะครับเขาบอกว่าที่มาลงประเทศไทยแน่นอนก็คือเรื่องความเป็นกลางของเรื่องการเมืองโลกนะครับในการกีดกันการค้าเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาคุณลงทุนเป็นหมื่นล้านเนี่ยแล้วคุณส่งประเทศหลักๆอ่ะสมมติเราลงเนี้ยเราส่งจีนไม่ได้โดนกีดกันหรือส่งยุโรปไม่ได้เพราะถูกกีดกันเนี่ยมันก็ลำบากก็ขายลูกค้าได้น้อยลงนะครับเราเป็นกลางเขาเลยเลือกลงทุนในบ้านเรานะครับอันที่สองนะครับก็คือต้นทุนที่แข่งขันได้ณวันนี้ประเทศไทยอาจจะไม่ใช่ประเทศที่ค่าแรงถูกที่สุดในโลกนะครับแต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพอเราผลิตเทคโนโลยีชั้นสูงมากขึ้นนะครับมูลค่าของสินค้านั้นอย่างตัวชิปเซ็ตมันก็แพงขึ้นก็ทำให้สามารถแจ้เขาเรียกว่าจ้างคนไทยได้นะคือต้นทุนแพงแต่ของมูลค่าแพงก็เลยมองว่าว่ามันเป็นต้นทุนที่เหมาะสมนะครับก็เลยกลายเป็นว่าความโชคดีกลับมาผลิตในประเทศไทยได้นะครับอันที่สามนะครับก็บอกว่าขีดความสามารถในการแข่งขันนะในการขยายของประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยุคใหม่เนี่ยเขาบอกว่าไทยตอบโจทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะความเสถียรภาพของพลังงานเองนะเพราะหากเทียบไทยกับเวียดนามซึ่งวันนี้เราเห็นว่าเวียดนามแซงบ้านเราไปแล้วนะครับวันนี้เรากำลังจะนะดึงแชมป์กลับมานะครับแล้วบอกว่าเวียดนามเองมีปัญหาเรื่องเสถียรภาพพลังงานเนาะซึ่งอันนี้กลายเป็นว่าไทยมีแต้มต่อนะครับเขาก็เลยมองว่าไทยน่าจะเป็นฐานการผลิตอุตสาหกรรมยุคใหม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Data Center ที่มันต้องการความมั่นคงของพลังงานนะหรือการผลิตพวกเทคโนโลยีชั้นสูงอย่างชิปเซ็ตด้วยนะครับแถมวันนี้เราก็จะเห็นว่าอย่างพวกรถ EV โรงงานผลิตรถ EV ทั้งหลายก็มาตั้งโรงงานในประเทศไทยกลายเป็นว่าพอมาตั้งโรงงานเนี่ยมันก็ตอบโจทย์อุตสาหกรรมเหล่านี้ได้นะครับถือเรียกได้ว่านะฮะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยก็ว่าได้ ก็สรุปนะครับสำหรับการจับมือของสองยักษ์ใหญ่ระหว่างปตทนะฮะที่วันนี้ปตทเนี่ยพยายามลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาปตทก็ลงทุนอย่างพวกพวก EV Supply Chain นะแบตเตอรี่นะครับจับมือกับเจ้านั้นเจ้านี้อุตสาหกรรมการผลิตรถนะครับของเครืออรุณพัฒน์นะฮะแล้วก็พวกการผลิตชิปเซ็ตนะที่มาจับมือกับทาง Hana Semiconductor ที่มองว่าไหนๆจะไป EV Chain แล้วนะครับ จับมือกับฮาน่าที่เขามีความเชี่ยวชาญนะครับในการผลิตชิปเซ็ตต้นน้ำนะซึ่งมันเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมได้หลากหลาย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมยุคใหม่นะไม่ว่าจะเป็น อี วี นะฮะ Energy Storage System นะครับอุตสาหกรรม Big Data ไอ โอ ที ทั้งหลาย ซึ่งล้วนต้องใช้ชิปเซ็ตนะครับก็นับว่าเป็นข่าวดีที่น่าภูมิใจนะครับว่าอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทยกำลังจะ move ไปสู่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับกับเทคโนโลยียุคของ smart หรือยุคของพลังงานสะอาดนี่เองนะฮะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับข่าวที่ปตทจับมือกับ Hana Semiconductor คิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง หรืออยากให้ไปผลักดันอุตสาหกรรมไหนนะที่น่าจะเป็นอนาคตของประเทศไทยนะครับ สามารถแสดงความเห็นตามคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้อีกนะครับ ไว้ถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปหน้านะครับ